สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม ชาร์ปนะครับ ตัวนี้ ชาร์ป 21 นิ้วนะครับ รุ่น 21F-PA18 นะครับ อาการไฟ standby ติดนะครับ ถ้าสังเกตดูที่หลอดนะครับ ตอนเปิดเครื่องนะครับ ไฟ standby สีแดงตรงนี้ครับ จะติดนะครับ ติดแดงแป๊ด ไม่เกิน5 วิครับ จะออกเป็นแดง แดงเหมือนไม่เต็มที่ครับ แดงอ่อนๆนะครับ ก็คือจากแดงแรงขึ้นมาลดลง แสงลดลง แล้วก็ไม่ติดเลยครับ ไฟร้อยก็ ไม่ไฟร้อยจ่ายนะครับ ฮอไม่ช็อตนะครับ ที่จริงเครื่องนี้ผมทำแล้วครับ แต่ผมจะมา แนะแนวนะครับ คร่าวๆนะครับ ตัวนี้ มีการเปลี่ยนIC เวอร์มาแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องหยุด แสงก่อนครับ คือ ตัวนี้ครับจะเป็น ขา protect นะครับ คือผมไล่เช็คคร่าวๆครับ คือวัดทรานซิสเตอร์ฮอไม่ช็อตนะครับ ไฟร้อย จ่ายปกตินะครับ ไฟร้อยจ่ายปกติ ก็ไล่วัดส่วนอื่นก็ ไม่มีไฟมา ไฟออกจากไฟแบตฮอยังไม่ทำงานนะครับ ไม่มีเสียงชึดชึดตอนไฟแดงสตาร์ทติดแล้วอ่อนลงครับ ไม่มีเลยครับ นิ่งเลยครับ เอามือไปสัมผัส วางที่หน้าจอก็นั่นครับ ตามภาษาช่างครับ ไม่มีว่าขนแขนจะลุกจากการสตาร์ทของหน้าจอนะครับ ได้ทำการลอยตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น protect นะครับของ IC นะครับ protect ก็คือตัวนี้ครับ R1030 ครับ ลอยก็ยังไม่ทำงานครับ พอลอยเสร็จก็ยังไม่ทำงานครับ ผมก็ไล่วัดมาก็มาเจอไดโอดตัวนี้ช็อตนะครับ ไดโอดตัวนี้ช็อต ตำแหน่ง D510 ครับช็อต ก็ดูดออกครับ ถอดเปลี่ยนครับ เมื่อถอดเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดเครื่องครับ ก็ทำการวัดฝั่งนี้ก่อนครับ ก็ไม่ขึ้นครับ จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ก็คือเป็นเรื่องปกติครับ แต่ของเดิมตอนช็อตวัดขึ้นทั้งสองข้าง เพราะว่าตัวนี้เป็นไดโอดที่ไปเลี้ยง IC เวอร์นะครับ ผมก็เลย วัดตรงขาเวอร์ลงกาวตัวนี้ก็คือตรงนี้ตรง C เนี่ยครับ ก็ไม่ขึ้นก็ไม่น่าจะเสียอาจจะเสียไดโอดแต่สาเหตุจริงๆส่วนมากถ้าเสียไดโอดตัวนี้ IC เวอร์ต้องเสียด้วยนะครับ สักครู่นะครับ การเปลี่ยน ไดโอดตัวนี้ลงไปแล้ว ผลปรากฏว่าไฟแบตรั่วนะครับ บางครั้งท่านผู้ชมอาจจะเจอตัวนี้เสียนะครับไดโอดตัวนี้เสีย IC เวอร์ก็ไปด้วยนะครับ บางครั้งนะครับนี่พูดถึงนะครับ แต่ของผมว่ายังไม่ไปนะวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองภาพนะแต่ว่าเมื่อผมเปลี่ยนไปแล้วฮอทำงานนะครับ เมื่อฮอทำงานเสร็จนะครับ ทีวีก็สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยครับแต่ว่าไฟแบตรั่วนะครับ สาเหตุที่ไดโอดพังก็อาจจะ เกิดจากไฟแบต spark นะครับ spark ตรงนี้ครับ ผมได้ใช้แปรงกับทินเนอร์ไม่ใช่แปรงกับน้ำมันสนนะครับ แปรงดูเป็นรอยแตกครับ รอยแตกระหว่างตรงนี้ครับ แต่บางอย่างครับ ราคาบางเครื่อง มันก็สูงครับ ซ่อมก็ ไฟแบบนี้ก็เต็มที่บางที่ก็180 250 350แล้วแต่นะครับ ผมก็มันคิดว่ามันน่าจะสามารถอุดได้ครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการ อุดนะครับนี่คือผมอุดแล้วแต่ผมจะมาสาธิตการ อุดไฟแบตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะเอาตัวอย่างไฟแบตมานะครับ บางอย่างรั่วที่สายไฟแบตก็อุดได้ครับ ถ้าแตกระหว่างนี้ถ้าไม่เยอะมาก ก็สามารถอุดได้ครับบางคนว่าทำไมไม่ซื้อเปลี่ยนกันแล้วแต่นะครับอันนี้ผมแนะแนวเฉยๆครับเผื่อบางอย่างมันหาไม่ได้ตัวนี้หาได้ครับไฟแบต แต่แก้ปัญหาเบื้องต้นดูครับบางครั้ง ก็ สามารถทำแล้วใช้ได้เลย กับสามารถทำแล้วก็ให้มองดูภาพแล้วมันยังมีปัญหาอยู่อาจจะมีการกวนการเป็นเส้นคลื่นอะไรก็แล้วแต่ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ หรือว่าไฟแบตอุดแล้วก็ยังรั่วอีกก็ เมื่อหมดปัญญาก็ต้องเปลี่ยนนะพูดง่ายๆ ถ้าเราทำได้อยู่ก็ทำไปก่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองดูการทำนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นบอร์ดเก่านะครับ สักครู่นะครับ เนี่ยนะครับผมจะมาสาธิตนะครับ ไม่ได้สาธิตถึง ตัวชาร์ปนะครับตัวชาร์ปก็บอกว่าไฟแบตมันรั่วก็เปลี่ยนไดโอดไปแล้วนะครับ แต่จะมาดูตัวนี้ครับว่าการทำอะไรผมใช้แค่แปรงครับน้ำมันสน เทใส่ล้างครับมันตอนมันไฟแบตรั่วเราจะสังเกตเห็นไฟมันแลบออกตรงไหนครับแล้วก็มาล้างดูครับของผมตัวที่ทำอยู่เมื่อกี้ มันแลบตรงนี้ครับ น้ำมันสนนะครับ เมื่อแลบเสร็จแล้วผมสังเกตเห็นนะครับ รอยแตกของพลาสติกนะครับของไฟแบตนะครับ เป็นรอยเหมือนมีดบาดนะครับ ประมาณ ไม่เยอะหรอกครับ ประมาณ 2-3 เซนนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ทำการขูดๆออกครับ อันนี้ต้องปกติตัดรอยมันแห้งสักหน่อยครับ ก็ทำการใช้คัตเตอร์ครับขูดๆให้เป็นคลื่นนะครับ ยังไงก็ได้ครับ เพราะว่าให้เปิดหน้าพลาสติกออกครับ เมื่อเปิดออกเราเห็นว่ามันเป็นรอยตรงไหนแล้วใช่ไหมครับ เราก็เปิด เมื่อขูดเป็นรอยเสร็จแล้วครับ เราก็เอาหัวแรงครับ หัวแรงที่ว่า มาจี้ตรงรอยเปิดของพลาสติกให้มันติดกันครับ ลูบๆไปครับ ลูบแบบไหนก็ได้ครับ ให้พลาสติกมันเข้าหากัน เหมือนปิดรอยแผลนะครับ เมื่อปิดรอยแผลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ กาวร้อนครับ หยอดตรงรอยที่ขูดเมื่อกี้ครับหยอดให้หยอดไปทั่วได้ครับ ให้ทั่วตรงรอยที่ขัดล้างก็ได้ครับ แล้วปล่อยแห้งครับ เมื่อกาวแห้งเราก็จะมองรู้นะครับ ว่ากาวมันแห้งมันเป็นยังไง เมื่อกาวแห้งเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีหลอดนะครับ หลอด กาวแท่ง ปืนกาวกาวปืนเนี่ย กาวแท่งนะผมเรียกกาวแท่ง เมื่อมองสังเกตว่า ตัวกาวร้อนแห้งแล้วครับ อันนี้คือสมมุติว่ามันแห้งครับ มันก็จะออกขาวๆด่างๆนะครับ การจะแล้วก็จะเริ่มมีไฟแช็กนะครับ หลอดนะครับ เมื่อกาวแห้งแล้วเราจะใช้หลอดนะครับ เราต้องระวังด้วยครับบริเวณรอบข้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวติดไฟเร็วมากนะครับ มันอาจจะหยดไปพร้อมเปลวไฟไปโดนพลาสติกอะไรไฟไหม้ได้ครับพยายามทำที่โล่งๆนะครับ ไม่แนะนำทำที่สักหลาดแบบนี้ครับ หรือว่าต้องมีน้ำมีอะไรถ้าเป่าดับทันได้ก็ พูดง่ายๆต้อง ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ผม แนะนำว่าอย่ามาทำแบบผมแบบนี้นะครับ อันนี้ผมแค่จะมาสาธิตแป๊บเดียวครับ ไม่ได้สาธิตเพื่อให้ตัวนี้มันใช้งานได้ครับ ตัวนั้นที่ผมทำมันใช้งานได้นะครับ คือมีบอร์ดเก่าเพื่อมาทำให้ดูครับ โอเคครับ เมื่อเรารู้ว่ามีรอยรั่ว เราอุดขูดล้างด้วย น้ำมันสน ขูดแล้วก็แห้งเสร็จก็ขูดด้วยคัตเตอร์ ให้เป็นเปิดหน้าพลาสติกแถวนี้เพื่อ ที่หยอดกาวปุ๊บมันจะได้ซึมเข้าเสร็จก็พัด ตัวหลอดตัวเนี้ย เวลามันไหม้มันละลายเป็นเหมือนหยดน้ำเนี่ย มันก็จะไป ซึมซับเกาะพลาสติกได้ดีขึ้นครับ แล้วค่อยมา อุดด้วยกาวแท่งทีหลังมาดูครับ ตอนนี้ผมก็จะทำแบบนี้ครับ เอามือห่างหน่อยครับ นี่ครับมันก็จะหยดไปอย่างนี้ครับหยดไปเลยครับ เพื่อถ้ามันมากก็ดับครับ ดับอย่างเงี้ยครับ พยายามทำให้มันเป็นก้อนหนาๆครับ เมื่อ มันหยดแล้วก็ใส่ใหม่ครับ เพราะว่าถ้าไม่ดับก่อนมันก็จะไฟมันลุกเยอะนะครับอันตรายนะครับ นี่ครับให้มันเป็นก้อนๆพยายามเอาก้อนแข็งให้มันหล่นไปให้ได้นะครับ นี่ครับ เอาก้อนให้มันหลุดไปให้ได้ครับ อาจจะใช้คัตเตอร์อะไรช่วยด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับไปวาง ตรงที่เป็นรอยแผลของมันนะครับ อุดให้หมดหลอดเลยยิ่งดีนะครับอันนี้ผมสาธิตนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องปล่อยมันแห้งให้มันแห้งจริงนะครับค่อยใส่กาวแท่งซ้ำไปคือนี้ตัวเนี้ยใช้ให้หมดหลอดเลยครับหมดหลอดอันเดียวไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้แห้งครับอันนี้คือผมใช้ประมาณนี้เพื่อสาธิตเฉยๆครับแต่จริงควรใส่ให้หมดนะครับ เมื่อแห้งเสร็จนะครับก็เหลือ กาวแท่งครับ กาวนี้ก็ใช้ปืนกาวก็ได้แต่ผมว่าใช้ไฟแช็กดีกว่าครับมันก็จะเป็นหยดเหมือนหลอดเมื่อกี้ครับ ก็ปล่อยมันแห้งครับแป๊บเดียวครับตัวนี้เดี๋ยวก็แห้งละ อย่าไปใจร้อนครับ สมมุติว่ามันแห้งแล้วนะครับผมก็เริ่ม ใช้ไฟแช็กนะครับ ลนเอาฝั่งนี้ ฝั่งใช้ละ ครับลนไปอย่างนี้ครับให้มันหยดไปเลยครับ หยดไปเลยครับเนี่ยให้มันหยดไปอย่างนี้ครับแล้วเราก็ดูว่าหยดไปไม่ใช่ว่ามัน ไหม้จนก่อเป็นเปลวไฟไหม้พลาสติกไปเรื่อยครับเราก็ต้องดูด้วยตาไปด้วยคือใช้คุมให้ทั่วนี่ครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับก็คือยังไงตัวนี้ก็ต้องหยดให้หมดแท่งครับให้มันเป็นพลาสติกหนาเพิ่มขึ้นนะครับพอเข้าใจนะครับ เมื่อเสร็จแล้ว มันก็จะมาได้แบบผมตัวนี้ครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย ก็ปล่อยให้มันแห้งสักแป๊บครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะหนาๆแบบนี้ครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ ผมก็จะหนาๆแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดู ภาพกันนะครับตัวนี้ผมจะไม่ได้เสียภาพเพราะว่า จะให้ดูว่าแค่ขึ้น AV ก็คือไดโอดเสียนะครับแล้วก็ IC เวอร์ไม่เสียครับแต่บางท่านอาจจะมี IC เวอร์เสียด้วยนะครับก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ เหตุการณ์ กับวงจรที่มันเกิดขึ้นแล้วกันครับ อันนี้ก็คือ มาเรื่องอุดไฟแบตนี่ผมเคยแนะนำไปแล้วครั้งหนึ่งครับแต่ว่าไม่ได้แสดงให้เห็นนะครับ ตอนนี้ก็ได้ถ่ายลงคลิปให้เห็นเบื้องต้นนะครับ บางคนก็ซื้อใหม่ได้ครับไม่เป็นไรแต่บางคนก็ พูดยกตัวอย่างว่ามันไม่มีขายหรือว่าเราเห็นว่ารอยแค่นี้เราสามารถอุดได้ก็ลองทำดูนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวซื้อมา เดือน ปี63เดือน5หรือเปล่าเห็นมีเขียนไว้อยู่ตรงนี้ นี่ครับ63เดือน5ก็ใช้มา 4-5 เดือนเหมือนกันครับ ก็มารั่วละ โอเคเดี๋ยวผมจะลองให้มันขึ้น AV เดี๋ยวสักครู่นะครับเสียบสายก่อนเสียบไฟแล้วครับติด ขึ้น AV แล้วครับ ก็จะให้เป็นสโนว์แล้วกันครับ นี่ครับจอ โอเคครับ แล้วก็ไม่มีเสียงไฟแบตนะครับไม่มีเสียงรั่วที่เคยดังออกมาตรงไฟแบตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็เสนอคลิป ดีๆเล็กน้อยเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ